สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหลิวรถไถซิ่งครับวันนี้ก็ มาพบกับรถ อัดฟางอย่างเช่นเคย
224
224 แต่ที่เปลี่ยนไปก็คือ นี่ครับ L50 มาแล้วครับตัวใหม่ เจ้าของเขาออกใหม่ดาวมาเท่าไหร่นะ
670,000
670,000
สด
โอ้สดเลยบ่670,000สดนะครับนี่ มันต้องสดอย่างนี้แหละถึงจะได้ไม่เสียเปรียบเขา <laughs> ตอนนี้ก็รถเกี่ยว กำลังว้าวุ่นนะครับช่วงนี้เพราะว่า ข้าวเนี่ยมันสุกพร้อมกัน มันไม่ทันกันนะครับ ถ้าใครจะเอารถเกี่ยวก็โอเคเลยนะครับ ส่วนรถอัดฟางก็ตอนนี้เยอะแล้ว รถเกี่ยวใครมาอีกทางนู้น L5018 SP นะครับตัวนี้ไม่มี ถ้อยเสียสูงนะ เจ้าของเขาจะมาใส่เอง ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ คำหลังคา เพราะว่าออกมากี่เดือนแล้วนะ
2 เดือน
2 เดือน 2 เดือนครับนี่ใหม่จริงๆ ใบดันยังไม่ค่อยสึก มีแสงไฟครับ เพราะว่าอัดฟางต้อง ใช้ไฟ ช่วยในความสว่าง ดูใหญ่กว่า4 3 34นะครับเมื่อปีที่แล้วเอา34มา อันนี้ก็ ล้อโอตานิ 13.6 คูณ 26ครับล้อหลัง กลับล้อเรียบร้อยแล้วก็มีเวททวงล้อมาพร้อม ข้างหน้าก็โอตานินะครับ รถเกี่ยวมาแล้ว รถเกี่ยวช่วงนี้ก็เขาดึงกันเยอะครับ บางเจ้าก็ ดึงรถจากที่อื่นไปเลย ข้าวมันสุกงอมแล้ว ทีนี้ก็ราคาค่าเกี่ยว ไร่ละ500ส่วนข้าวหนัก550เดี๋ยวปีหน้าก็ เสียแต้มเขาจะออกรถเกี่ยว <laughs> พอแต่ออกอยู่รถเกี่ยว ไม่ต้องออกตัวใหญ่หรอกตัวคันน้อย ก็ให้มันแห้งนิดหนึ่งก่อนเพราะว่าน้ำค้างลง จะเอาเลยก็ไม่ได้มัน ไม่สวย นี่ก็แต่งเพิ่มมาครับตัวนี้ โอ้มีคนเขาถามมา ใช้เกียร์อะไรในการอัด
เกียร์ สอง
สองไฮ
สองไฮ
สองไฮนะครับ
มันแล้วแต่ฟางด้วยแล้วแต่สภาพฟาง
แล้วแต่ฟาง ฟางหนาฟางบาง เอาโมให้
เอาสิครับ
นะตีเลยเนาะ
ตี
รถทำไม
แต่งใหม่ครับ
600,000เท่าไหร่นะ
670,000
670,000เงินสดนะครับ ได้ผ่านหน้ากับผ่านหลัง โรตารี่ไม่เอา
มีแล้ว
มีแล้ว
คือมันทำในกระนะเราเนาะ
เดี๋ยวทำเดี๋ยว
นะครับเริ่มแล้วครับ ทางขาแล้ว ลองดูกันนะครับ แมสซี่224กับคูโบต้า L50 นะครับ เริ่มมันเลงแล้ว บางหนาอยู่นะ แว่นก้อน เป็นจังไหน ทำการปรับก่อน นะครับ ปีนี้น่าจะ เป็นปีที่ฟางเยอะ เพราะว่าไม่ค่อยเจอฝน ในส่วนมากครับก็ไม่ค่อยเจอฝน เดี๋ยวมายกฟางดูก่อนว่ามันหนักขนาดไหน นี่ครับก้อนน่ารักน่ารัก อันนี้ยังไม่ตึกนะ เบาๆอย่างนี้ยกง่ายหน่อย <laughs> เราสั่งไม่ให้เอาใหญ่ยาวนะ มันหนัก ถ้าได้ไถกลบด้วยจะสวยมาก คูโบต้าคันใหม่เลยครับ วันนี้ดัง เสียงนี่คือว่ามันดึงนะ เสียงเครื่องนี่ก็คือมันจะโอ้ เสียงเครื่องยนต์นี่โหลดตาม ตู้อัดเลยครับงุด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 เลย โอ้โหหนัก แม่ หนักเหมือนกันนะมันจริง โอเคครับ ตาม ตุ้มตกแล้ว ไปแล้วโอ้โหไปแล้ว